วัดกาหลง สมุทรสาคร หญิงชายหลั่งไหลขอพร หลวงปู่สุดเนืองแน่น ทุกวัน คลายทุกข์คลายโศก โรคภัยเลือนหายไปพัน เหมือนมนต์จากหลวงปู่นั้น บันดาลปัดเป่าให้หาย ให้โชคลาภให้ความรุ่งเรือง ผู้คนทั่วทุกมุมเมือง ต่อเนื่องกันมากราบไหว้ พระเกจิอาจารย์ เป็นที่กล่าวขานทั่วไทย พระเครื่องเข้มขลัง มากมาย บูชาไปได้ อานิสงส์ รูปหล่อหนุมาน ตะกร้อมหาอุด รูปเหมือนหลวงปู่สุด จี้พระรูปหล่อลอยองค์ เหรียญเสือเพ่น กลิ่งจักรพรรดิวัด กาหลง ผ้ายัน ให้อานิสงส์ นำโชคชัย ป้องภัยรี หลวงปู่สุดวัด กาหลง พร่ำสอนศิษย์ให้ซื่อตรง ดำรงไว้ ในความดี ไปกราบโลงแก้ว บรรจุอัฐหลวงปู่วันนี้ ทุกท่าน จะโชคดี มีชัยได้บุญหนุน นำ รูปหล่อหนุมาน ตะกร้อมหาอุด รูปเหมือนหลวงปู่สุด จี้พระรูปหล่อลอยองค์ เหรียญเสือเพ่นกลิ่งจักรพรรดิวัดกาหลง ผ้ายัน ให้อานิสงส์ นำโชคชัย ป้องไพรี หลวงปู่สุด วัด กาหลง พร่ำสอนศิษย์ให้ซื่อตรง ดำรงไว้ในความดี ไปกราบโลงแก้ว บรรจุอัฐหลวงปู่วันนี้ ทุกท่าน จะโชคดี มีชัย ได้บุญหนุน นำ